อึ้งทั้งวงการ เปิดจำนวนเงิน เบสท์รักษ์วนีย์เปย์คุณแม่วันสำคัญ ทั้งคนบันเทิงและเหล่าชาวเน็ตต่างแห่ชื่นชมเบสท์รักษ์วนีย์คำสิงห์วัย 24 ปี ที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ทำงานหาเงินใช้หนี้ให้ครอบครัว และทำให้ครอบครัวสุขสบายแล้ว ซึ่งเราจะเห็นว่าสาวเบสนั้นดูแลพ่อแม่ดีมากๆ เปย์ฉ่ำทุกๆวันสำคัญ อย่างล่าสุดวันแม่ปีนี้ สาวเบสก็จัดเต็มเซอร์ไพรส์โอนเงินให้กับคุณแม่จำนวน 100,000 บาท โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นระบุว่า สุขสันต์วันแม่ช้อปปิ้งบ่อยๆ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ให้มีความสุขนะคะคุณแม่ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแห่คอมเมนต์ชื่นชม ทั้งบอกว่าใจฝากไว้ที่แม่เพราะอะไรพูดได้ไหม555 เบสแม่ก็แม่เบสนะ โหสาธุไอเด็กดี น่ารัก ให้ใครก็ไม่เหมือนแม่ย้อนกลับมาร้อยเท่าพันเท่านะน้องเบส น่ารักอบอุ่นที่สุดน้องเบส น้องโบ๊ททำหน้าที่ลูกได้ดีที่สุดค่ะ เปย์ใครเล่าจะสุขเท่าเปย์ครอบครัว วันสำคัญ บุคคลสำคัญก็ทำหน้าที่ไม่บกพร่องเป็นต้น บอกเลยว่าสาวเบสคือสายเปย์ตัวจริงเลยล่ะค่ะ ยินดีและดีใจกับคุณแม่ด้วย ที่มีลูกสาวน่ารักขนาดนี้ วาสนาคุณแม่จริงๆ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ